มิว ศุภศิษฏ์และตุลย์ ภากรชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน 2025 กับแบรนด์ TOD'S ที่มิลานประเทศอิตาลี TOD'S ทอด แบรนด์เครื่องหนังชื่อดังจากอิตาลี เฉลิมฉลองแนวคิด Artisanal Intelligence หรือภูมิปัญญาของช่างฝีมือ ซึ่งให้ความสำคัญกับทักษะและความเป็นเอกลักษณ์ของผู้สร้างสรรค์ผลงาน โดยตอกย้ำว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นไม่เพียงแค่พึ่งพานวัตกรรมเท่านั้น แต่ยังมีความรู้และความเชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นอีกด้วย โดยความเชี่ยวชาญในการผลิตและความเป็นเลิศของฝีมือแบบ Made in Italy นับเป็นหัวใจหลักของ TOD'S ที่ถูกนำเสนอผ่านการผสมผสานและพัฒนาเพื่อสร้างผลงานที่มีความร่วมสมัย สำหรับคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน 2025 นี้ TOD'S นำเสนอภาพใหม่ๆของแบรนด์ผ่านการร่วมมือกับศิลปินลอเรนโซ ควินช่างฝีมือที่มีชื่อเสียงในด้านประติมากรรมขนาดใหญ่ที่สร้างจากปูนพลาสเตอร์เป็นรูปปั้นมือสองข้างที่จับสายหนังไขว้กัน คือสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศในฝีมือและความเชี่ยวชาญของช่างฝีมือชาวอิตาลี ซึ่งผลงานนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานแฟชั่นโชว์คอลเลกชันผู้หญิงฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนของ TOD'S โดยสองหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์และตุลย์ ภากรได้มีโอกาสโกอินเตอร์บินไปร่วมชมโชว์ในฐานะแขกคนสำคัญของ TOD'S ณ เมืองมิลานประเทศอิตาลีรวมไปถึง brand ambassador ของแบรนด์อย่าง จองอูศิลปินหนุ่มชาวเกาหลีใต้จากวง NCT และนานะเอคุระนักแสดงสาวจากประเทศ ญี่ปุ่น อีกทั้งเคตะมาจิดะนักแสดงชาวญี่ปุ่น ฮาร์ตอีวานเจลิสตาเซเลบริตี้สาวชาวฟิลิปปินส์ วิกตอเรียมาแกรตแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวอังกฤษ PR อลอนโซ วูสบาร์กนางงามจักรวาลชาวฟิลิปปินส์ปี 2015 แอชลีย์ เกรแฮม นางแบบชาวอเมริกาและคนดังอีกมากมายที่ตบ เท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้ทั้งมิวตุลยังเก็บภาพบรรยากาศจากทริปมิลานมาฝาก ด้วยลุค street style ใน total look จาก TOD'S อีกด้วย TOD'S STA เป็นแบรนด์แฟชั่นหรูสัญชาติอิตาลีที่เชี่ยวชาญด้านรองเท้า เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับที่เกี่ยวข้อง โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองมาเช่ประเทศอิตาลี แบรนด์หลักของบริษัทประกอบด้วยป้ายชื่อรูปวงรีและสิงโตคำราม พร้อมบรรจุภัณฑ์สีน้ำตาล และสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ บริษัทเป็นผู้มีอิทธิพลในกระแสแฟชั่นสเปรสซาตูรา รองเท้าขับรถแบบลำลองชิคของอิตาลี ผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายสูงสุดได้แก่รองเท้าขับรถพื้นกรวดกอมมิโนรองเท้าโลเฟอร์หนัง หนังกลับ รองเท้าบูทรองเท้าผ้าใบและกระเป๋าถือก่อตั้งขึ้นในปี 1920 โดยฟิลิปโป เดลล่าบายในฐานะช่างทำรองเท้าหลานชายของเขาดิเอโกได้สร้างธุรกิจของครอบครัวให้เป็นที่รู้จักและเปิดร้านเรือธงในบ้านเกิดของพวกเขา พวกเขาขยายกิจการไปทั่วยุโรปและสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ 1970 และเข้าสู่การจัดจำหน่ายในกระแสหลักในช่วงทศวรรษ 1980 และ 1990 ในช่วงเวลานี้ทอดได้รับความนิยมจากคนดังในฮอลลีวูด ราชวงศ์ยุโรปรวมถึงไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์และผู้บริหารองค์กรในนิวยอร์ก